โอเคก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPAKE CHANNEL เนาะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ เพราะว่าช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่า ช่วงนี้ติดงานนะครับ มันไม่ค่อยว่างจริงๆเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ ทยอยลงคลิปนะครับ แล้ววันนี้พี่มี กิจกรรมพิเศษ สำหรับน้องๆที่เล่น FreeFire นะ สายฟรี ทุกคนนะครับ มาแล้ว กิจกรรมได้เปิดตัวสักทีแล้วตอนนี้หลังจากที่รอกันมานานนะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมนะมาชวนน้องๆนะครับ ร่วมสนุกรับเพชรกันนะครับผม กิจกรรมเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะ ทุกคนฟังให้ดีๆนะครับ ข้อหนึ่งก็คือกดซับครับ 2กดแชร์ 3คอมเมนต์ UID ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ สำหรับคนที่ติดตามพี่อยู่แล้วเนี่ยช่องนี้แล้วนะครับก็แค่กดแชร์ให้เพื่อนๆเห็นนะ ชวนเพื่อนๆมากดซับด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID ไว้ได้เหมือนกันนะ ก็คือพี่ตั้งใจไว้ว่าพี่จะแจกให้ทุกคนเลยนะครับแต่ก็คือต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ หวังว่าน้องๆคงจะรอกันได้เนาะ <laughs> นะโอเค คือตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าพี่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าพี่จะแจกทุกคนนะใน 1,000 ก่อนจะถึง 1,000 คนเนี่ย พี่จะแจกทุกคนเลยพี่สัญญานะครับ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะ <laughs> ใครที่รอก็รอไปก่อนเนาะ <laughs> คือตอนเนี้ยคือถ้าถึง 1,000 เนี่ยพี่ก็จะเปลี่ยนกิจกรรมนะ กิจกรรมก็อาจจะ มีหลายกิจกรรมนะครับแล้วก็มูลค่าของ รางวัลในแต่ละกิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะ ขึ้นอยู่กับการตอบรับ ของน้องๆนะครับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ ก็คือ ถ้ามีการต้อนรับดีพี่ก็จะแจกเยอะขึ้นนะครับ แจกจริงไม่ติงนังด้วย <laughs> ก็อยากให้น้องๆนะเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้ก็มันอยู่ในช่วง ต้องอยู่บ้านกันทุกคนนะ ก็อยากให้น้องๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเวลาออกไปไหนเนี่ยก็อย่าลืม ปิดปาก ใส่เสื้อ ป้องกันนะครับให้ดีๆเนาะก่อนเข้าบ้านก็ล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงทุกคนแหละ เพราะว่าตอนนี้เรื่องสุขภาพมันก็สำคัญนะสำหรับประเทศไทย กิจกรรม อธิบายคร่าวๆเลยนะครับ พี่จะอธิบายแบบสั้นๆเลยนะ คนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็คือแค่กดติดตาม กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ หรือถ้าใครมีน้ำใจก็ กดไลค์พี่หน่อยนะ นิดนึงก็ยังดีนะครับ สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วนะก็แค่กดแชร์ให้เพื่อนๆมา ร่วมสนุกกันนะแค่กดซับนิดเดียวเอง แล้วก็คอมเมนต์ UID ไว้เลยนะครับใครอยากได้เพชรนะ พี่มีแจกให้จริงๆสำหรับคลิปนี้นี่พี่ว่าพี่จะ แจกก่อนนะสัก10รางวัลก่อนนะครับ ดูการตอบรับของน้องๆว่าจะมีใครสนใจ ที่อยากจะได้ มากน้อยขนาดไหนเนาะ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่จะ ทยอยลงเรื่อยๆนะครับในคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าคลิปนี้พี่ลงไปแล้วมีน้องๆสนใจนะครับในคลิปหน้าพี่จะมาประกาศ รายชื่อ คนที่ได้รับเพชรไปก่อนนะส่วนคนที่ไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าน้องจะไม่ได้นะครับแต่น้องก็ต้องรอก่อนเนาะ คือได้ทุกคนนะพี่บอกว่าได้ทุกคนก็คือได้ทุกคนแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ใครที่สนใจนะอย่าลืมบอกเพื่อนเลยบอกพี่บอกน้อง ใครก็ได้ก็แล้วแต่นะแชร์ให้เพื่อนๆเห็นแชร์ให้โลกรู้กันไปเลยแชร์ให้ไปถึงดาวอังคารกันไปเลย มาแล้วพี่มาแจกแล้วน้องๆโอเค ก็อย่าลืมนะน้องๆนะครับ วันนี้พี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ แค่มาชวนน้องๆร่วมกิจกรรมที่พี่ได้ เอ่ยไปในดูในไลฟ์บ้างอะไรบ้างเนาะ โอเคก็ยังไงก็ฝากน้องๆกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเดี๋ยวพี่จะมาประกาศคนที่จะได้รับเพชร ไปก่อนเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ